ตายดิ
สวัสดีครับพี่น้องคร
สวัสดีคัรับ
บ ทักทายพี่น้องครับ
ครับ
ก่อนที่จะ ไป หน้างาน
เข้า
พาน้องมากินข้าวกัน
ครับ
พาน้องไซลามากินข้าวมันมี อีกผู้หนึ่งอยู่ แต่มันบ่มานำมันลุกบ่ได้ เพราะว่ามันนอนบ่คือหมู่นอนพิลึกพิลั่น นอน หมู่เขาพานอนมันไปเลาะถ่ายคลิป บาดทีนี้เจ้าของกลับมานอน ถึงเวลาหมู่เขาออกมาแล้วลืมบอกมันว่าเขาให้ออก5 โมง
ถ้าบอลลูกอยู่
เออ
มาไปปลุกเอา
เบ้าเอก เบ้าเอก เพชรบ้านแพงมื้อนี้มากับน้องแซมครับกับผู้จัดการพร้อมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอ้าวมาแล้วมาแล้วเนี่ย พี่มงคล เนี่ย ผู้จัดการผู้ดูแลผู้ติดตาม ผู้เป็นทุกอย่างให้กับเขมกมลชัย อดเอาเด้อพี่ อดเอาช่วงนี้ มันได้ขับกลางคืนก็จะเหนื่อยๆหน่อย
สวัสดีนะครับ
นะครับ พี่มงคลนะครับพาขับรถแล้วงาน6 ทุ่ม แล้วงาน6 ทุ่มเมื่อก่อนนี่แล้ว6 ทุ่มอยู่ เอียงก็นวนคร
นคร
นวนครแล้วก็
ต่อระยอง
ต่อมาระยองแล้ว6 ทุ่มอยู่ระยองก็ต่อมาสระแก้วแจ้งคู่มื้อ
สระแก้ว
มาฮอดที่พักแจ้งคู่มื้อนะครับมื้อแลงนี่ก็สิได้กลับกรุงเทพ นะครับเสร็จนี่ก็กลับกรุงเทพบ่แม่นสิแจ้งอยู่ติมื้อแลง
มื้อแลงสอดแจ้งครับอ้าย
นี
มื้อน้ำสอ่เชียงสิได้เดินทาง
เออนั่นพี่น้อง อาจจะแจ้งนะครับอยู่สระแก้วเพราะว่าเป็นงานวัด งานวัดบ่แม่นงานเขาเอิ้นหยังบ่แม่นงาน
มื้อนี้งานมัน เป็นงานศพหลวงพ่อใช่ไหมครับ
เป็นงานวัด
งาน แม่นครับ
บ่แม่นงานเขาเอิ้นอิหยังบ่แม่นงานอัน ที่เพิ่นจัดแหม หรือว่าแม่นเป็นทีมงานป๋าช่วยทีมงานของป๋าช่วยบ่
บ่น่าสิแม่นเป็นงานแบบเพิ่นจ้างไอ้งานบุญหลวงพ่อเพิ่น
โอ
พระราชเพลิงศพมื้อนี้
้ พระราชทาน
พระราชเพลิงศพ
<laughs> พระราชเพลิง
เออได้
เออพระราชเพลิงกับพระราชเพลิง วันนี้มากินข้าวที่ ร้านอิหยังอะ
ร้าน
แซ่บอีหลีสระแก้ว
ไอ้
อะไรวะแซ่บๆอะไร
แซ่บอีหลีสระแก้ว
แซ่บอีหลีสระแก้ว
นั่นเด้นั่นเด้พี่น้อง
ครับ
แซ่บอีหลีสระแก้วนะครับชื่อร้าน คุณแม่มาถ่ายรูปด้วยบางหันนี่นะครับ ของร้านเพิ่น บ่แซ่บ เป็นจั่งใดน้อง ไปนำอ้ายเอกเป็นจั่งใดแหน่
ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่ติ อย่าตั๋ว
ไปนำอ้ายล่ะเพิ่นล่ะอ้ายเพิ่นเลาง่วงลางเที่ย
เออ
เลาง่วงแล้วสลับกันแต่ขนาดไปนำกันก็ยังง่วงเดะอ้าย
เออ
ว่าไปสลับกันคนละชั่วโมง
ขับรถช่วยกัน
เออบ่ไหวแหมเมื่อคืนก็สลับกันคนละชั่วโมงเปลี่ยนกันบ่ไหวง่วง
เออ เออ
โอ้เด็กอันนั้นเนาะ
ครับ
ช่วงนี้เช้าแล้วก็
หมอดูทักเพิ่นตั่ว
ฮะ
หมอดูทักเพิ่นเพิ่นเลยย้านกัน
หมอดูทักว่าจั่งใด
ว่าอีพ่อ ว่าอะไรว่า ผู้ใดไปคนเดียว เขาเจ้าสิมาเอาพะนะ สิตายพะนะ
เออ หมอดูอยู่ไส
<laughs> แซ่บมึงไปนำอ้ายนะพะนะ
หมอดูว่าจั่งใด
ไอ้ อีพ่อเด้
ฮะ
พ่ออั่นอิหยังเกาะ
โอ้ พ่อ อั่น อาจารย์ สนชัยนั่นบ่
อยู่วงเราแหม
ก็พ่อสนชัย
เนี่ยอั่นผู้ใดล่ะ ผมลืมชื่อเลา ลืมชื่อแล้วบัดนี้สมองผมบ่ทำงาน
ก็อาจารย์สนชัย
พิธีกรเราแหมพ่อ
โอ้ พ่อยุทธ
เออพ่อยุทธ
โอ้
สมองผมบ่ทำงานเดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> พ่อยุทธ
พ่อยุทธ พ่อยุทธ โอ้ พ่อยุทธ
พ่อยุทธ
พ่อยุทธทัก
พ่อยุทธพ่อยุทธทักอ้ายพะนะแซ่บพะนะ
โอ้
แม่มพะนะเราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพะนะ เลยว่า
อ้ายเอาคืนเด้อล่ะ อ้ายบ่มีหม้องวาง ครับ
ก็เลยว่าย้าน
ย้านเลย
ไปผู้เดียว
พ่อยุทธจั่งบ่ทักแต่โดนพู้นเนาะ
เอ้าไปผู้เดียวก็มีผู้ใดแหน่มีอ้าย กับไอ้แก้มปันปันนะ
อืม
ปันก็มีชมพู่ไปนำบัดเดะ
เออ
ไอ้แก้มแต่กี้ก็ ไปกับ
ก็เลยไปเป็นครู เออ
ไอ้แก้มไปผู้เดียว
มาแล้วพี่น้องอยากเออ
ย้าน คิดย้านบัดนี้
ก็เลยไปเป็นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะครับ อันนี้ลาบ ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดกับต้ม เอ็นแก้วครับ แล้วก็สิมีส้มตำบ่ใส่ปลาแดกเดะ เพราะว่าอ้ายบ่กินปลาแดก
แม่นบ่ครับ
แม่น
เป็นหยังคือบ่กินปลาแดก
มันบ่แซ่บเดะน้อง ปลาแดกกินหลายบ่ดี เออ
แต่มันก็บ่ได้กินหลาย
อีหลีอีหลีอย่ากินเด้อ เซากิน พอเซากินได้ก็เซากิน
ใช่
เชื่ออ้ายโลด บ่กินปลาแดกนี่บ่มีผู้ใดดังเดะ
อือฮึ
เออ ฮะ
มันสิเซา
เซาแหล้ว เห็นว่าอ้ายบ่กินบ่ ก็พอมีคนติดตามเริ่มอ๊องเลาะแอ๊ะขึ้นมาเดะ
โอ้ผมสิเซาเด้อแม่
ตั้งแต่กี้กินปลาแดกบ่มีผู้ใดติดตามแล้ว พอเซากินปลาแดกมีคนติดตาม
มัน
อืม
สิได้เซากินปลาแดกแล้วแม่
อีหลี <laughs> บ่เชื่อลองเบิ่งดู <laughs>
มื้อนี้อะ
เออ
ครับฝากแม่ๆก็ไปติดตามนำแหน่เด้อแซ่บเซากินปลาแดกนำอ้าย
เออ ต้องเซาเดะ ต้องเซากิน ต้องเซา
มื้อนี้บ่ได้กินเดะ
เออ นี่เห็นบ่อ้ายสั่งนี่ บ่ใส่ปลาแดกจักอย่างเลย ขนาดลาบเป็ดนี่ก็ยังบ่ใส่ปลาแดกเลย เออ บ่ได้มันห่างอันนี้มันถึงกันอยู่
อืม มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
ตัว
ลาบเป็ด ปลาทู
เอากินข้าวกันพี่น้อง เดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วครับพี่น้องครับ กินข้าวกันครับ เพิ่งรู้ได้เนี่ยว่า <coughs> อยู่ร้านนี้ เป็นที่พักใจของ เสือ
เรื่องอะ
เวลาเสืออ่อนแอเสือก็สิมาพักอยู่นี่
เรื่อง
ร้องไห้เด้ เสือร้องไห้ เพิ่งจะรู้ความจริงมื้อนี้ล่ะ ว่าเวลาเสืออ่อนแอหรือว่าเสือท้อแท้ เสือก็สิมาพักกายพักใจอยู่ตามร้านอาหารมาอยู่ตามเมนู มาร้องไห้อยู่เมนู
เดี๋ยวว่าไง
แม่นพอส่วงใจแล้วก็เข้าป่าต่อ เสือร้องไห้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาบ่าวแซมมา ได้เห็นสภาพของเสือร้องไห้ นะครับมารู้ความจริงเอ้ากินข้าวต่อพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องครับ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดสุดยอดครับพี่น้อง นะครับ จากเริ่มฮะ
เห็นไหม ตกเสียหน่อย
เสือร้องไห้ นะครับมาพ้อเสือร้องไห้นะครับแล้วก็ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดสุดยอดครับพี่น้อง ธรรมดาล่ะครับพี่น้องชีวิตนะครับมีพบก็ต้องมีจากมีพลัดพรากก็ต้องมีกลับมาพบเจอนะครับคือกันกับการกินข้าวครับพี่น้อง นะครับ ตอนแรกก็หิวครับพี่น้องนะครับพอเริ่มกินเราก็เริ่มอิ่ม จานแรกนี่เป็นการพากันหยั่งเชิงเนาะ
ยังจริง
ว่าสิมีจานที่สองบ่สรุปมื้อนี้มีจานที่สองครับ มีบ่ สามคนคูณสองนะครับมื้อนี้ข้าวหกจานครับพี่น้อง สามคน แต่ว่าสำหรับเขม กมลชัยเดินทางมาถึงจุดสุดยอดแล้วนะครับน้องแซม ก็ตามมาติดๆนะครับ มงคลก็กำลังสิตามมาครับ น่าสิเป็นคำสุดท้ายสองคำสุดท้ายแล้วนะครับ ถึงจุดสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดครับมื้อนี้นะครับร้านแซ่บอิแซ่บอีหลีสระแก้วครับพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านต้มครับ ไอ้อิหยังก็ลาบเป็ดแล้วก็
ลาบเป็ดอ่ะ เสือห้องไห้
เสือร้องไห้นะครับที่พักใจของเสือนะครับลาบเป็ดแล้วก็ตำไทยไข่เค็ม นะครับแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็เอ็นแก้วหลอกลวงนะครับพี่น้อง นะครับหลอกลวงจนเปื่อยเลยเดะ นะครับต้มครับต้ม ก็เดี๋ยวก็สิได้เดินทางเข้าไปในวัดครับวัดหนองปรือนะครับหรือว่าวัดอิหยังก็ชื่อวัดเพิ่นว่างั้นเนี่ย อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะนะครับ พอแล้วเดะเนาะ แม่นพอ
ครับ
ถ่ายโดนแล้วไป เจ้าของร้านเพิ่นก็ รู้จักหมู่เราอยู่ ญ้อนว่าเพิ่นขึ้นป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออเพิ่นก็เลย พากันซุ่มเดาว่าน่าสิเป็นพระเอกหมอลำบ่แม่นพระเอกหรอกพี่น้อง แต่ว่าอั่นน้องเพิ่นเป็นพระเอกอยู่ ผมก็สิอยู่รุ่นพ่อพญาแล้วล่ะ เข้าไปในวงมีแต่คนเอิ้นพ่อเอิ้นพ่อเอิ้นแบบบ่เกรงใจหน้าตาเลยเนาะอีหลี
ครับเพื่อนหลัง
<laughs> น้องข้อยก็มีแต่ครับครับข้อยมาถ่ายคลิปมันเว้าเป็นบ่พี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งคลิปมันอยู่มันเว้าเป็นบ่เว้าอิหยังนำก็ครับครับ บอกให้โทรเอิ้นลูกพี่โทรเอิ้นแหม เขาให้ออก5 โมงรีสอร์ทน่ะ
อยู่ได้นอนเนาะ
5 โมงกว่าแล้ว
อยู่
เข้าไปนอนหว่างบ่าย 2พี่น้อง
ถ่ายคลิปไปไว้ถ่ายคลิปพี่น้องไปเล่นเสียง ไอ้ตีได้กี่ยินเสียงก๊ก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 
อ่อนบ่
ประมาณ42 นาทีนะ
แสดงว่ารับแล้ว เขาให้ออก5 โมงเด้อ
เดี๋ยวยืมเลย
ติดก่อนติดก่อนติด
ฮัลโหลไอ้
ออกมายัง เขาให้ออก5 โมง อื้อ เร็วๆ เร็วๆบ่ได้เว้าเล่นเว้าอีหลี กินข้าวบ่นั่นโอ้ว่างจ้อย เอาพี่น้องนะครับพ้อกันวัดหนองปึงมื้อแลงครับนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกความฮักความแพงครับพี่น้องครับนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับเขม กมลชัย ลำเพลิน OFFiCIAL แล้วก็บ่าวแซมบ่
ครับ
ชื่อว่าไงแซม
แซมช่องแซมชนะชัยลำเพลิน Official
แซมชนะชัยลำเพลิน Official ครับ
แซมชนะชัยครับ ครับก็ไปกดมีได้เด้อผม กระทายอยู่
ถ่ายคือกันถ่ายมื้อใดจักคลิป
มือละ4-5 คลิปได้
เออได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ขอบคุณครับนะครับขอบคุณ
ไลฟ์
พี่น้องทุกท่านครับนะครับมื้อนี้อยู่สระแก้วและมื้ออื่นไปตลาดกิมซารังสิตครับพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับมากินข้าวร้านแซ่บอีหลีสระแก้วนะครับแม่แก้วครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณแม่นะครับแม่แก้วนะครับแซ่บอีหลีสระแก้วนะครับแล้วก็คุณพี่พร้อมนะครับทางร้านเพิ่นว่าอั่นพอกินอิ่มแล้วคิดเงินคุณแม่เลี้ยงเพิ่นว่าโอ๊ยขอบคุณแม่หลายๆครับแซ่บอีหลีสระแก้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ้อกันนะครับกินแลงเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
ครับ
นะครับร้านนี้แซ่บอีหลีสระแก้วครับพี่น้องอยู่เส้นทางไปวัฒนาอำเภอวัฒนาเนาะแม่ไปทางนี้เนาะ
ค่ะประกาศวัฒนา
นี่นะครับติดอยู่กับบริษัทไทยน้ำทิพย์เอ้าเดี๋ยวบักหลาไปงานต่อนะครับขอบคุณแม่ครับ
ค่ะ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 เตรียมตัวค่ะ
<laughs>